เรื่องเซตนะครับ เขียนไว้เลยนะออก 1-2 ข้อ
ฮะ
ออกสอบนะ 1-2 ข้อ
สอบของพี่ถูกไหม
ฮะ
สอบของพี่เหรอหรือสอบ
เอเลเวล
ไม่ดิไม่สอบของพี่จะสอบทำไมสอบไอเลเวลดิมึงเรียนเพื่อเราไปสอบเข้ามหาลัย
เอเลเวล
เดี๋ยวพี่
แต่พี่ต้องจำลองข้อสอบให้มันใกล้เคียงเหมือนกัน
เอเลเวลออก1 ถึง 2ข้อ
จากทั้งหมด30 ข้อ
เซต อ๋อ30เอง
จากทั้งหมด30ข้อ
คิดว่ามัน
เฮ้ย
แต่มีทั้งหมด18บท
ฮะ
อ่า
มึงเรียนมาทั้งหมด18บทม.4
เข้าใจ
ม.5 ม.6
อยู่ใน13ข้อ18ข้อเอ้ยอยู่ใน
30 ข้อ
30 ข้อ
ออก 1-2 ข้อแต่ 1-2 ข้อนี้อาจจะผสมเรื่องอื่น มันไม่ออกบทเดียวตรงๆมันต้องประยุกต์เพราะพวกมึงต้องเรียนบททุกอัน
ที่บทอะไร
เขียนเองนะออก 1-2 ข้อนะ
บทอะไร
โอเค โดยที่จะออกได้นะสมบัติของเซตเอาเขียนเองนะ1 ข้อนะสมบัติของเซต
แป๊บนึงเข้าเน็ตอยู่เข้าเน็ตอยู่
กับอีก1ข้อแผนภาพเวนออยเลอร์ แผนภาพเวนออยเลอร์ถ้าใครเขียน
ชีอยู่ไหนอะพี่
ไม่ถูก ออยเลอร์
วันอาทิตย์ปะ
เซตเบอร์1เซตอ่ะ
เบอร์หนึ่งอ๋อ
ฮะเขียนหน้าปกไว้เลยก็ได้ ทุกอย่างเวลาสั่งการบ้านเขียนลงหน้าปกไว้จะได้ไม่ลืมหรือถ้าใครใช้ iPad ก็วงหน้าแล้วเขียนไว้ด้วยว่าสั่งการบ้านจะได้กลับมาอ่านทวนได้ง่ายๆโอเคนะ2อย่างนะ2ข้อข้อที่1สมบัติของเซต
พี่ใช่แล้ว
อย่างที่2แผนภาพเวนออยเลอร์ซึ่งวันนี้พี่จะสอนเรื่องสมบัติของเซตให้ก่อนอันนี้จะไปไวมากๆนะเพราะว่าพี่ต้องเดือนหนึ่งต้องจบ 3-4 บทนะครับต่อ1เดือนเพราะฉะนั้น
น้องจ่าย
1บทจะต้องประมาณ 4-6 ครั้งโดยประมาณโอเค จะไปไวมากๆถ้าไม่ทันตรงไหนบอกนะถ้าตกหลุดตรงไหนคือหลุดเลยนะกลับไปจัดการเองใหม่นะครับ แล้วก็เรียนถ้าลืมจดก่อนจดให้ละเอียดหาเวลาไปทวนนะครับโอเคการบ้านทุกครั้งสั่งช่วยรับผิดชอบไม่ทำเรื่องของมึงพี่ใช้คำนี้เลยนะไม่ทำเรื่องของมึงแล้วเดี๋ยวมึงก็ชีวิตของมึงก็เรื่องของตัวมึงเองพี่มีหน้าที่คือรู้ว่าถ้าทำตามที่พี่สั่ง มึงติดแน่นอนไอจุฬาคือขี้ตีนแค่เอื้อมก็ถึงแต่ถ้ามึงไม่ทำพี่บอกไว้ก่อนยังไงก็ไม่ติดเพราะคณิตศาสตร์มันต้องทำโจทย์กับฟิสิกส์นะ2อย่างแต่ถ้าวิชาอื่นอ่านเองเชิญ อย่างแรกความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเซต วันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนสัญลักษณ์ต่างๆแปลกๆว่าคืออะไรบ้างเราลืมกันหมดแล้วแหละเดี๋ยวพี่ทวนให้ใหม่มีนะอันนี้เป็นส่วนที่พี่ต้องรับผิดชอบพวกเรา
จำได้
อย่างที่2ความสัมพันธ์ระหว่างเซตว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เอาอะไรอันที่3คือเอาเซตพวกนี้มากระทำกันและสุดท้ายคือหาจำนวนสมาชิกที่เกิดจากการ union อันนี้แหละเขาเรียกว่าแผนภาพเวนออยเลอร์ซึ่งวันนี้พี่ไปได้แค่หัวข้อเดียวเท่านั้นนะครับโอเคแล้วมาอันนี้พี่เขียนไปแล้วดอกออกสอบเยอะก็คือข้อที่4อันนี้ไม่ต้องเขียนแล้วบอกว่าพี่บอกไปแล้วคือแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับถัดมาความรู้ทั่วไปในเรื่องเซตหัวใจหลักเลยน้องๆจะต้องรู้จักปีกา น้องๆจะต้องรู้จักปีกา ปีกาในที่คือเซตเดี๋ยวเราต้องมานั่งแกะความหมายว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับเริ่มจากอันแรกก่อนนิยามของเซตความหมายของมันคืออะไรคือสามารถระบุได้ว่า <coughs> เซตเนี่ยนะมีอยู่จำนวนที่แน่นอนที่แน่ชัดแบบชัดเจนแน่นอนเช่นพี่บอกว่าณตอนนี้ห้องเรียนห้องของพี่ตอนนี้มีกี่คนมีอยู่4คนสมมุติถ้ามี4คนก็สามารถระบุว่าใครเป็นใครได้นะครับอันนี้คือชัดเจนนะครับแต่ถ้าพี่ถามต่อว่า พี่ถามเช่นแบบว่า ธงชาติไทยมีกี่สีอย่างเงี้ยชัดเจนไหมชัดเจนมี3สีน้ำเงินขาวแดงตอบได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเซตนะครับแต่บางอันอาจจะต้องใช้เวลาในการนับหน่อยมันนานก็ใช่แต่ว่า ก็ถือว่ารู้คำตอบแน่นอนเช่นพี่บอกว่าเฮ้ยไปเช็คสต็อกให้หน่อยในโกดังของพี่อ่ะแม่ง พื้นที่100ไร่เยอะชิบหายเลยขอเวลานับของก่อนนะพี่โอเคห้ามเติมของนะระหว่างที่ผมนับโอเคไปนั่งเช็คก่อนอ่ะอย่างเงี้ยได้นะครับถัดมาพี่ถามเซ็ตคนหล่อใครหล่อฟิล์มหล่อไหมบางคนบอกว่าหล่อบางคนบอกว่าเฮ้ยแม่งขี้เหร่บางคนบอกเฉยๆงั้นๆอันนี้คือความรู้สึกพี่ตอบไม่ได้ถ้าเป็นอะไรที่ความรู้สึกพี่ตอบเลยว่าไม่ใช่เซตนะครับโอเคเพราะฉะนั้นใช้ความรู้สึกไม่ใช่หรือบางคนบอกว่า อะไรเดีย ประยุทธ์เก่งไหมบางคนบอกเก่งบางคนบอกไม่เก่งอย่างเงี้ยตอบไม่ได้วัดอะไรที่ความสามารถอย่างนี้วัดไม่ได้เนาะอ่ะโอเคครับ มี2อย่างนะตรงนี้ รู้ความหมายแล้วก็ต้องรู้แน่นอนนะถัดมาเริ่มข้อ1ครับ อันนี้ตัวอย่างแบบคร่าวๆซึ่งไม่ได้ซีเรียสเซตของดวงดาวในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกพี่ถามว่าในกลางช้างเผือกอ่ะมีกาแล็กซี่นี่นะ มีดวงดาวทั้งหมดกี่ดวง พี่ก็บอกว่างั้นโอเคปกติถ้าเราปล่อยเวลามันจะวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมมันโคจรไปเรื่อยๆงั้นพี่ freeze หยุดเวลาและเองนั่งนับ นับจนกว่าจะครบเพราะฉะนั้นรู้คำตอบแน่นอนไหมรู้โอเคงั้นเปล่าถูกต้องครับอ่ะข้อนี้นะแต่พี่ก็บอกว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยในการนับนะครับ <coughs> โอเค ออนไลน์ใครไม่ทันช่วยเปิดไมค์หรือยกมือบอกด้วยนะเก็บทุกคำของพี่นะครับโอเค ต่อมาพี่พูดต่อนะ ข้อที่2เซตคำตอบของสมการข้อนี้คือเท่าไหร่ถ้าเจอสมการแปลว่ารู้แน่นอนต้องมีคำตอบแน่นอนเป็นตัวเลขอะไรเลขหนึ่งแน่นอนโอเคครับแปลว่าพี่รู้แหละอันเนี้ยพี่รู้แน่นอนว่าคำตอบเป็นเลขอะไรหรือต่อให้มันหาไม่ได้ก็ตอบว่าเซตว่างแสดงว่าพี่รู้แน่นอนว่ามันมีคำตอบแน่ๆแต่เป็นอะไรเรื่องของมันขี้เกียจหาเพราะฉะนั้นพี่เลยตอบว่าอ่ะถูกต้องครับ ถือว่าเป็นเซตเซตคือรู้คำตอบแน่นอนนะครับแต่ถ้าสมมุติเราอยากจะไปหาพี่จิวก็ขออนุญาตเปิดเลยก็คือใช้สูตรเนื่องจากว่าแยก factor ไม่ได้แล้วเราก็ใช้สูตรเลยนะลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac แล้วปรากฏว่า root มันติดลบตามที่เราคุยกันก่อนหน้าตอนแรกที่เราเคยเรียนมา root ติดลบคือหาค่าไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ก็เลยบอกว่าแยก factor ก่อนปรากฏว่าแยกไม่ได้ก็เลยใช้สูตรอ่ะรอเพื่อใครอยากจะจดนะจากตรงนี้ โอเค ไม่มีนะอ่ะ ใครออนไลน์ใครไม่เสร็จมีไหมตรงนี้เผื่อใครยังจดอยู่ พี่จะได้รอยกมือให้พี่ด้วย ไม่มีนะครับโอเคเพราะว่าอันนี้พี่อธิบายเฉยเดี๋ยวเราไปขยี้ตรงนี้ให้อยู่ดีถัดมาจำนวนไดโนเสาร์ที่อยู่ในไทยณตอนนี้มีไดโนเสาร์ไหม แม่งหายหมดเกลี้ยงแล้วสูญพันธุ์แล้วก็ตอบไม่มีเซตว่างแต่บางคนบอกว่าโอ้ยพี่แต่ถ้าเกิดแม่งบกอย่างเงี้ยสมัยก่อนอาจจะมีก็ได้ป่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ไงที่แม่งขึ้นชื่ออ่ะงั้นไปนับตัวมาว่ามีทั้งหมดกี่ตัวอ่ะณตอนนั้นก็จะไปบอกว่าณตอนไหนก็ได้อ่ะโอเคครับงั้นแปลว่าพี่บอกว่าไม่มีปัจจุบันไม่มีแล้วโอเคครับถัดมาจำนวนมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ในไทยตอนนี้มีมนุษย์ต่างดาวไหมมะนาวต่างนุษย์ไม่มีเพราะฉะนั้นพี่เลยตอบไม่มีโอเคครับเซตว่างนะครับหรือบางคนบอกว่าอาจจะมีก็ได้พี่กี่คนมึงก็ไปนั่งนับเอาโอเคครับ
มีครับ ดาวินนูเยส
ดาวินไม่ได้อยู่ในไทยครับโอเค โอเค เรียบร้อยแล้วนะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูโน้ตข้อจำกัดมันหน่อย ข้อจำกัดนิยามในการเขียนเซตจะต้องใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ ย้ำว่าพิมพ์ใหญ่ตัวใหญ่นะแทนชื่อเซตยกตัวอย่างเช่น ความหมายของสีเขียวของพี่จิวพี่เขียนว่าเซต A A เท่าไหร่1 2 3 4ความหมายของ A ในที่นี้ความหมายคือเรียกว่าเซต A นะครับโอเคอ่านว่าเซตนะแต่ถ้า n วงเล็บ A ในที่นี้พี่จิวจะเขียนว่าอ๋อจำนวนสมาชิกถ้ามี n อยู่ข้างหน้านะแปลว่าจำนวนสมาชิกของเซต A มีทั้งหมดกี่ตัว4ตัวก็คือนับเลยก็ในที่นี้มีในที่นี้ปีกกามีกี่ตัวมี1 2 3 4ทั้งหมดมี4ตัวพี่ก็เลยตอบเลย4ตัวครับจบ โอเคนะ ถัดมา เสร็จไหมเสร็จไหมรอก่อน งั้นพี่ไล่ต่อนะต่อมาครับเริ่ม พี่ครับสัญลักษณ์ของสมาชิกครับเซตที่ชื่อว่าสมาชิกนะคำว่าเซตสมาชิกของเซตเขาใช้ตัว e ครับ ตัว e โค้งๆครับตัว e โค้งๆนะแปลว่าอ่านว่าสมาชิกนะครับโอเคไม่ใช่ตัวซิกมานะไอตัวซิกมาฝั่งขวานี่เขาเรียกว่าจากเรื่องสถิตินะแปลว่าผลรวมแตกต่างกันนะโอเค
มันคือ F อยู่แล้ว
ถัดมาข้อที่3การสลับที่ภายในเซตสลับที่ไปมาได้หน้าหลังหลังหน้าได้ไม่มีความหมายใดๆก็คือหมายถึงว่าสลับกันได้เลยคือตัวเดียวกันยกตัวอย่างให้หน่อยเช่นเซตที่ชื่อว่า2 1กับ1 2อย่างเงี้ยสลับที่กันไหมสลับที่แต่มีค่าเท่าเดิมนะครับโอเคไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ โอเคไปต่อนะ ข้อที่4ถ้าสมาชิกภายในเซตซ้ำกันถ้ามีตัวไหนที่ซ้ำกันนับแค่ครั้งเดียวพอนะครับรวบเลยยกตัวอย่างเช่น1 1 2 2 2แล้วก็3 3อย่างเงี้ยมีอะไรซ้ำซ้ำแม่งทุกตัวเลยยุบอันไหนซ้ำกันยุบเหลือแค่1 2และ3แค่นี้ครับ อันไหนซ้ำกันยุบทิ้งนะยุบทิ้งโอเคครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกทั้งหมดจะมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับก็คือ1 2 3ตัวไหนที่ซ้ำกันไม่นับนะเพราะฉะนั้นพี่เลยเขียนจำนวนสมาชิกคือ3ไม่ใช่7นะ7คือตัวที่ไอที่มันซ้ำกันตอนแรกไม่เอานะเตือนก่อน เสร็จหมดไหม เรียบร้อยต่อมา พี่ไล่ต่อนะครับถัดมาครับในที่นี้ ตัวอย่างเริ่มของก้นเปิดมาจะเป็นอันนี้ปะเป็นเซตของ5ปะ ไอเป็นเบอร์5ปะ
เป็นห้าใช่
โอเคหลักการเดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องของสมาชิกก่อน
เติมปีกกา
สมาชิกในที่นี้นะครับโอเคครับ เวลา สมาชิกพี่ใช้คำนี้ก่อนตัว e นะยึดหลักมีแต่ละคนจะสอนไม่เหมือนกันแต่คำตอบต้องตรงกับพี่พี่บอกงี้ถ้าเจอสมาชิกให้ฝั่งซ้ายนะเราจะมีซ้ายกับขวาพี่บังคับเลยฝั่งซ้ายใส่ปีกกาเข้าไปคู่หนึ่งแล้วเทียบกับฝั่งขวาว่าตรงกันไหมถ้าตรงกันถือว่าเป็นเวลาเทียบว่าตรงไม่ตรงดู2อย่าง จำนวนปีกกาเท่ากันไหม ถ้าจำนวนปีกกาไม่เท่าตอบผิดทันทีแล้วตัวด้านในต้องตรงกันเป๊ะๆถ้ามีข้อใดข้อต้องมีทั้ง2ข้อนะถ้ามีขาดข้อใดข้อหนึ่งไปถือว่าไม่ใช่เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สอนก่อนนะตรงนี้พี่เลยบอกว่าเวลาเช็คจำนวนปีกกาต้องเท่ากันและตัวเลขข้างในต้องเหมือนกันต้องมีทั้ง2ข้อถือว่าเป็นสมาชิกติ๊กถูกของพี่คือเป็นสมาชิกนะครับส่วนไอ้ตัว C เดี๋ยวอนาคตจะได้สอนต่อเขาเรียกว่าสับเซตครับ ไม่ลอง
พอจำได้นี่
ถ้าจำได้ก็ดีเป็นไม่ได้เรียนเสร็จแต่ละครั้งพยายามจดสรุปด้วยก็ดีนะ
แต่ที่สอบฟิสิกส์ผมมั่นใจมาก
โอเคเรียบร้อยไหมเสร็จแล้วนะ ต่อมาพี่จิวพูดต่อเริ่มข้อแรกนะมาพร้อมกันพร้อมแล้วนะตอนแรกพี่ใส่ก่อนตอนแรกมันเป็นเบอร์5ใช่ไหม พี่บอกว่าอะไรนะเจอตัว e นี่ไงตัว e ป่ะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายไทยทำอะไรนะ ใส่ปีกกาหนึ่งคู่เทียบกับฝั่งขวาตรงไหม ตรงไหม
ไม่
ฝั่งซ้ายมีกี่ปีก1ปีกฝั่งขวามีกี่ปีก2ปีกจำนวนไม่เท่ากันตอบผิดทันทีอ้าวพี่แต่5เท่ากันอีกอ้าวก็เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรต้องมีทั้ง2ข้อเงื่อนไขคือจำนวนปีกกาเท่ากันกับเลขข้างในเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ตรงตอบผิดครับจบ
ไม่ตรง
ข้ออื่นเดี๋ยวค่อยๆไล่ต่อนะ
พี่เดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนแกะแผ่นของออดีมา
เอาเลย ลงเลย
เอเลเวลเรียนแค่ฟิสิกส์พอปะ
พอ300ชั่วโมงไปกดเลย ลงเลย ไปอาทิตย์ละ10ชั่วโมงไปไล่ไป จบให้ได้ก่อนปิดเทอมหนึ่งเราจะสบายมากแล้วเดี๋ยวพี่จะได้ตะลุยโจทย์ให้เองได้ ต่อครับอันที่2 ฝั่งซ้าย ตัว e ใช่ไหมฝั่งซ้ายต้องใส่ปีกาหนึ่งคู่พี่ใส่ยังใส่แล้วพี่ใส่แล้วนะข้อต่อมาแล้วไงต่อ เทียบตำแหน่งว่าตรงกับตำแหน่งไหนเดี๋ยวดูก่อนว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อนอ่ะตอนนี้ฝั่งขวามีหลายก้อนวิธีการน้องๆทำไงก่อนตัดปีการิมสุดก่อน ตัดปีการิมสุดออกก่อนและนับจำนวนสมาชิกก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ตัวตอนแรกมีก้อนนี้คือเบอร์หนึ่ง ถ้าเจอปีกาอีกหาปีกาปิดให้เจอถ้าเจอปีกาอีกในก้อนนะหาปีกาปิดแล้วมัดก้อนทั้งก้อนอันนี้มัดเป็นเบอร์2โอเคครับแล้วเมื่อกี้ที่ปีกาที่เราตัดทิ้งเอากลับมาใส่ใหม่ เอากลับมาใส่ใหม่แล้วเช็คต่อคราวนี้พี่ดูก่อนซ้าย1ปีกและเป็นเลข1เทียบกับตรงฝั่งขวาตรงไหม ตรงไหนที่ตรงตำแหน่งแรกดูจากไหนปีการิมสุด ปีการิมสุดกระจายเข้าไป แปลว่าก้อนแรกพี่มี1ปีกา กับเลข1แต่ถ้าก้อนที่2มีกี่ปีกข้างในมันมี1อยู่แต่เอาริมสุดกระจายเข้าไปด้วยเป็น2ปีกแสดงว่าอันนี้ตรงกับแค่ตำแหน่งแรกนะครับจบแล้ว โอเคครับและพี่เขียนนะตรงกับตำแหน่งที่1ปกติครูที่โรงเรียนสอนก็คือติ๊กถูกติ๊กผิดแค่นั้นจบไม่เอามึงต้องรู้จริงๆพวกเราต้องรู้จริงๆเพราะฉะนั้นพี่เลยเขียนว่าต้องเขียนด้วยตรงกับตำแหน่งที่1นะครับ ตอนนอน1นะ เสร็จไหมเรียบร้อยนะ ถัดมาพี่พูดต่อเลยนะครับ ออนไลน์ใครติดตรงไหนบอกนะตอนนี้เริ่มทำกันได้แล้วแหละเอาใหม่ ฝั่งซ้ายใส่ปีกาหนึ่งคู่ใส่แล้วปรากฏว่าอะไรมีกี่ปีก2ปีกเทียบกับฝั่งขวาตรงไหมไปดูก่อนอันไหนที่2ปีกอ้าวอันนี้โจทย์เดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนี่หว่าตรงกับตำแหน่งตัวด้านหลังปะ ตัวด้านหลังเพราะว่ามี2ปีกถูกต้องครับตรงกับตำแหน่ง2ครับติ๊กถูกครับ พี่จิวเขียนเลยนะติ๊กถูกแล้วตรงกับตำแหน่งที่2สำหรับข้อที่3ครับ ใครฟังไม่ทันบอกนะ ไหลต่อนะไหลต่อนะ ข้อต่อมาเหมือนเดิมโจทย์ข้อเดิมแต่ว่าตอนนี้มีกี่ปีกตอนแรกมี2ใส่ปีกาเข้าไปคู่หนึ่งตอนนี้กี่ปีก 3ปีกพี่ถามเหมือน3ปีกไปเทียบฝั่งขวามีไหมเนี่ย3ปีก
อ่า ไม่มี
ไม่มีอ้าวงั้นตอบผิดจบ โอเค ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะ ต่อมาไหลต่อนะ ข้อต่อมาครับ เบอร์5ใส่ปีกา1ปีกเทียบฝั่งขวาตรงไหม
โช
ตรงกับตำแหน่งที่ 1ครับเพราะว่า
หนึ่ง
มี5 6 7พี่บอกว่าปีการิมสุดข้างนอกตัดออก1ตัดปีการิมสุดออกก่อนนับก่อนมีตำแหน่งอะไรบ้างมี3ตัวคือ5 6 7โอเคแล้วปรากฏ5กับ5ตรงกันคราวนี้พี่เมื่อกี้เรารู้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมเอาปีกาจากข้างนอกที่เมื่อกี้เราตัดมาจากฝั่งขวาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแทนที่เหมือนเดิมแล้วก็เอาปีกากระจายปรากฏว่าโอเคตรงกับตำแหน่งที่1ครับ มีใครยังดูไม่เป็นอีกมีไหม น่าจะรอดแล้วนะได้แล้วนะ อ่ะคราวนี้ ไปดูต่อ ต่อมา ฝั่งซ้ายปีกกา1คู่ ใส่เข้าไปอีก1คู่ทั้งหมดตอนนี้2คู่เพราะฉะนั้นพี่จิวได้ละมี5 2คู่นะเพราะฉะนั้นพี่จิวได้ว่าอะไร ไปแทนฝั่งขวา เช็คดิตรงไหน
หนึ่ง
เบอร์1เพราะว่าอ๋อก็นี่ไง มีแล้ว1คู่แล้วไงต่อเอาริมสุดมาใส่อีกเพราะฉะนั้นตรงกับตำแหน่งที่1ครับถูกต้องครับ อ่ะ ตำแหน่ง1ครับ ใครได้แล้วไล่นำได้เลยนะเดี๋ยวพี่ให้เวลาลองฝึกทำด้วย เสร็จแล้วนะ ต่อครับ ถัดมาครับเริ่มข้อต่อไปครับ5 6ครับ5กับ6ใส่ปีกกา1คู่ตอนนี้กี่ปีก2ปีก2ปีกนะต้องมีเลข5และเลข6และคุมด้วย2ปีกเช็คฝั่งขวามีไหม ฝั่งขวามีกี่ปีกปีกเดียวไม่เท่าเด็ดขาดนะครับโอเคงั้นแปลว่าผิดครับ เพราะว่าฝั่งขวามีแค่ปีกเดียวนะครับ ต่อนะ
ครับ
ถัดมา next 5เฉยๆใส่ปีกกา1คู่ ใส่ปีกกา1คู่เทียบฝั่งขวาเช็ค
ตรงหนึ่ง
ตรงกับตำแหน่งที่
หนึ่ง
1อันนี้หลอกไว้นิดนึงเด็กบางคนบอกเฮ้ยพี่ใช่เหรอบางคนเกิดความสับสน ข้อนี้อาจจะเขียน 5,555 เปล่า เฮ้ยแม่งถ้า 5,000 นี่แม่งก็ไม่ใช่เลยถูกไหมอ่ะความหมายของไอ้คอมมาตรงนี้เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนนะ
แบ่งก้อน
ในเรื่องเซต ในคอมมานะถ้ามีเป็นตัวแบ่งก้อนแล้วถ้าเกิด 5,555 เวลาเขาเขียนยังไงเขียน5ติดกัน4ตัวเลยครับ เขาเขียน5กัน4ตัวเลยไม่จำเป็นต้องมีคอมมาเว้นวรรคนะไม่ใช่แบบทุกๆ3ตัวต้องคั่นไม่ต้องนะถ้าเขียนในเซตเราเขียนไปเลย 5,555 ไม่ต้องมีคอมมาถ้าคอมมาเป็นการตัวแบ่งสมาชิกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตรงกับตำแหน่งที่1ครับ หลักพันขึ้นไปนะก็เขียนติดกันไปเลยร้อยล้านหมื่นล้านก็ไม่มีคอมมาคั่นนะครับ พี่พูดไปแล้วนะ โอเคเรียบร้อย ต่อมาไปดูต่อ ถัดมาครับ พี่ครับ
แม่โบ
อิ่มเลย
0เซตของ0ปีกกา1คู่ใส่เข้าไปเทียบกับฝั่งขวา
ไม่
ฝั่งขวาเอาฝั่งขวาอะไรเนี่ยว่างเปล่าว่างเปล่าอย่างนี้คือเลข0ป่ะ
เรียกว่า
ไม่ใช่
เป็นว่าง
อย่างนี้เขาเรียกเซตว่างระวังโดนหลอกโดนแกล้งเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด0คือ0นะอันนี้มันว่างเปล่าไม่เกี่ยวคนละตัวดูดีๆนะครับระวังโดนหลอก ถัดมาไปดูต่อ
คุณโดนหมอแบนไม่ให้กินของแข็ง
ข้อต่อมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวขีดคั่นเขาเรียกเซตว่างเซตว่างอันนี้เซตของเซตว่างเพราะฉะนั้นใส่ปีกกาหนึ่งคู่เข้าไปก่อนปรากฏว่าได้ละปีกกาเท่ากันแต่ข้างในเป็นเซตว่างฝั่งขวาเป็นเลข0อย่างนี้คนละตัวกันนะไม่ใช่เพราะฉะนั้นพี่ตอบผิดครับ ศูนย์กับเซตว่างไม่เหมือนกันนะย้ำ โอเคเรียบร้อยถัดมาไปต่อนะ ต่อมาอันนี้ปีกกาฝั่งซ้ายคือเซตว่างใส่ปีกกาเข้าไป1คู่ เทียบกับฝั่งขวาเท่ากันยัง ตรงกันแล้วถูกต้องจบครับเซตว่างสามารถเขียนได้2แบบเขียนเป็นแบบวงกลมและขีดคาดหรือเปิดปีกกาเว้นวรรคและปีกกาปิดได้นะครับสามารถใช้แทนกันได้นะบางทีเขาพี่อาจจะเหลี่ยมเราก็ได้นะอาจจะเล่นคนละตัวแปรแต่เราต้องแปลงกลับไปกลับมาให้พี่ได้นะครับโอเคถ้าเสร็จแล้วแบบฝึกหัดต่อมาให้เวลาทำครับรอ
ผมจำไอ้นี่ไม่ได้พี่ตัว P อะพี่มันคือ
เดี๋ยวใจเย็น power set
power set เอ
power set
อจำได้ละ
แบบฝึกหัดที่2ลุยเลย ตัว e ถือว่าเป็นสมาชิกถ้ามี e ขีดค่าแปลว่าไม่เป็นสมาชิกนะให้เวลาทำครับแบบฝึกหัดที่2จนถึง ไล่เลยไล่จนถึง
Power set คืออะไรวะ power set ไงก็ที่แม่งไล่นั่งไล่จับคู่อะ
รอ